Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow. Maybe, maybe means never. Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we'll find our way back down. Or maybe, maybe means never.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มีคนแนะนำให้ผมมาเล่นเกมนี้ก็เลยไปซื้อเกมนี้มาเนี่ยเป็นเกมปลอมลองเล่นดูก่อน ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะอยากเล่นจริงหรือเปล่านะครับผมก็ ภาพก็ไม่ได้เซตอะไรมากครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เพื่อความเอ่อสวยของภาพในการ render นะครับโอเค ก็ก็ไม่ได้ปรับอะไรมากครับ ปรับเป็น medium นะครับเพราะคอมผมก็มันก็ไม่ดีขนาดเทพอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมใหม่เป็น walk through นะครับ walk through ให้ทุกคนนะครับ โอ้โหสุดยอด เกมนี้ซื้อมา สามร้อยกว่าบาท เป็นแผ่น ไม่ใช่แผ่นก๊อปนะ คล้ายๆแผ่นก๊อปอะแต่มันก็คือแบบไม่ได้ลงกับ Steam อะนะครับ ก็ frame rate ตอนนี้ก็อยู่ที่สี่ สี่สิบ นะครับ
收到啦。
cast ไม่เป็น walk through ก็ถามว่าทำไมถึง cast เป็น walk through เสียงมันก็จะเปลี่ยนไปก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ
多錢？
ก็ปล่อยแม่งนะครับ
明白。嗯，清楚。OK，各單位準備，同我睇實佢。
你捉個威聲先好啊！
ฉากที่ไม่ได้ทำอะไรมากก็อยู่ที่ สามสิบ เอ้ย ห้าสิบ
記者嚟，
I'm not fucking blind.
ฉากที่มีอย่าง เงี้ยก็สามสิบนะครับ
Relax, old boy. We're on the same side, remember?
สามสิบกว่าๆ
條友都幾串喎。
ถือว่าเล่นได้ครับ ยังไม่กระตุก
喂，
ก็ดู cutscene ไปก่อน
有冇貨啊？
Yeah, you got the money?
รอนะครับ เกมนี้เล่นสดนะครับ
咩啊？
ที่เคยเล่นตอนนั้นก็จำปุ่มไม่ได้แล้ว ก็เล่นสด
搵人截住佢啦！
นะครับ
細路唔好亂嚟啊！
Look, I can get you three, four keys a week if you want.
嗯，睇下點？
What? My shit's not good enough for you?
喂，究竟發生咩事啊？
咩啊？邊撚個啊你？
แล้วมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรประมาณนั้นเป็นใคร
停手，咪喐！
Calm, calm, my friend. Just relax.
Are you crazy?
ไม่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  บ้า อย่าทำอะไรบ้าว่า
Maybe we can sort something out, huh?
ประมาณนั้นนะครับ
你兇我啊！你知唔知我係邊個啊？
เกมนี้เราต้องรับบทเป็นนาย เอ้ย โอ้โห เยี่ยมงสับหูเลยเหรอ
伙計唔好俾佢走甩啊！截住佢！
唔好傷害我啊！Fucking hell! Don't do it, man! Don't do it!
อย่าไปช่วยเขา ฮ่องกง police มาแล้ว ตำรวจของฮ่องกงเขา เราก็ต้องรับบทเป็นนายเหวยเชียน เหวยเชี่ย ขอเรียกไอ้เหวยเชี่ยแล้วกัน อ้าว อ๋อ กด spacebar เพื่อวิ่ง แล้วก็กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการขยับเขยื้อนนะครับ เหมือน เหมือนทุกเกมฮะ แต่แค่ ปุ่ม ปุ่ม shift เป็นการเดิน อ๋อ กด spacebar เวลากระโดดแบบนี้ เนี่ย แล้วมันจะทำไมอะ เอาเฮียอ๋อพลาดเนี่ยพลาด แม่ไม่จะพลาด โอ้ยเฮียแม่งตามมาแล้ว เสียงแม่งมาแล้ว เสียงแม่งมาแล้ว ว่าแล้ว เฮียไปสิเร็วๆสัตว์เอ้ยเร็วๆ ไอ้เหวยเชี่ยวิ่งวิ่งวิ่ง follow net ไป อืม โอ้โห นี่มึงฝึกกลยุทธ์เฮียอะไรมาเนี่ย ไอ้สัตว์ยังไงครับ โอ้โห ยังเน่ยังเนียบอยู่ ยังเนียบอยู่ ฝีมือยังใช้ได้อยู่ ยังไม่ตกนะผม เฮ้ย ไอ้สัตว์วิ่ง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  โอ้โหเฮียลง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 วิ่ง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  เอ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้โหย ไอ้เฮียเนี่ยโดนจับแบบไปวิ่งเว้ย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 วิ่ง keep running keep running เอ้ย หักหักหัก อืมอืมทีบทีบ
警察，咪喐！哇哇哇哇！我哋而家要拘捕你。Come on, we can work something.
ผมก็ติ๊กไม่เอา ดี แอล ซี นะ ไม่งั้นก็แคส ดี แอล ซี ไปด้วยแล้วมันแถมมา สิบเจ็ด ดี แอล ซี ด้วยกัน นะ ถ้าจำไม่ผิดจะมี Nightmare Nine Point ด้วยนะครับ ก็ถ้าแก้ ดี แอล ซี คืนมาได้เมื่อไหร่แล้วจะเล่นให้นะครับ
Wei Shen?
เว้ยเชี่ย ตรงนี้วิ่งได้ปะวะ เดินได้อย่างเดียว
Getting used to being back, huh?
แจ็คกี้
So Winston's a red pole now?
แคทวอล์กทูไว้ยันจบ
All this territory is Winston's.
เลย เอาดิ ไม่มีใครหยุดกูได้
The Dog Eyes is pushing in.
ไม่มีใครหยุดกูได้
If they're both red poles, shouldn't they be on the same side?
Should be.
อื ม
Dog Eyes always was an asshole.
เฮ้ย น้องสาวสูบบุหรี่ไม่
He's a greedy asshole, too.
สูบเข้าไปแล้ว สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพเฮีย
Let me do the introduction.
เวยเชื่อเราเด็กดีครับเวยเชื่อ
Really distrustful of new faces right now.
So why all the paranoia?
อะไรอะไรไม่ไม่ต้องเถียงกันนะครับ ไม่ต้องเถียงกันคุยกัน เฮ้ยพี่
Quick death. Made him real.
เฮ้สูบบุหรี่ไม่ดี เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันนะครับ เราปล่อยเข้าไป
Hey, Jiu Mei, how are you?
กู skip ครับ skip ถ้าเสียงคีย์บอร์ดดังก็อะไรเฮ้ยมึงให้กูทำอะไรมาถึง ต่อยไม่เป็น อืม เฮ้ยเอาใหม่ใหม่ใหม่เฮ้ยเหี้ยผักผัก โอ้ยเหี้ยค้าง โอ้ยสัตว์ เอวีสไตล์เอวีสไตล์ เอวีสไตล์ เอ้ย อืม อืมนี่นี่เขา เอ้ยไอ้สัตว์มึงยังไงวะ มึงคุยอะไร อืม อืม อืมจระเข้ เฮ้ยจระเข้ฟาดหางก่อนมึงจระเข้ฟาดหาง อ๋อเสียงแม็กโปรแกรมแม็กชอมันเตือนนะ โอ้โหกูจระเข้ฟาดหางซะหน่อย อืมจระเข้ฟาด อืม ไม่กระตุกครับ ชิวๆ
Kidding me? Yeah, all right. Come the fuck on.
เข้ามาคือสัตว์เข้ามา อืมไอสัตว์มานี่มานี่ อืม หัวหัว หัวมึงหัวมึง หัวมึง อุ๊ยไอสัตว์ อืม อืม จระเข้ฟาด โอ้ยเหี้ยมึงยังไงมึงยังไง จะจะจะ ไฟใช่ปะ จะไฟ อืมจะไฟใช่ปะครับ นะโปรแกรมแม็กชอเตือนอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยนี่อึดไอ้เหี้ยนี่อึดเฮ้ยมึงจะไฟ ยังไง อุ้ยไอ้สัตว์ อุ้ยมึง ผักไม่ดูรุ่น ผักไม่ดูรุ่น อ้าวไอ้สัตว์ อุ้ยยังไง ยังไงครับยังไง ยังไงครับ กด F ไอ้สัตว์นี่โอ้โหอย่างเมพครับ ไอ้กาก ไอ้แจ็คกี้กาก
Here we are.
โกลเด้น โกลเด้นคุย เอ้ย โกลเด้นไข่ โกลเด้นคีอะไร อุ้ย กูอ่านไม่ออก กูจะ skip ไปครับ เสียงคีย์บอร์ดจะดังไปไหม mechanical ครับ ให้รู้ไว้ แต่ไม่ใช่ blue switch อะไรแบบนั้นก็จะไม่ดังมากนะครับ อืม อืม ไอสัตว์ เข้ามาดิ อืม ยังไง อุ๊ย ไอสัตว์ เคาน์เตอร์ไม่ทัน เคาน์เตอร์ไม่ทันก็จระเข้ฟาดหาง อุ๊ย เคาน์เตอร์ไม่ทัน อืม โปรแกรมแม็กชอไม่เตือน โปรแกรมแม็กชอไม่เตือน อืม ไอสัตว์ ยังไง อุ๊ย ยังไงครับ อืม จระเข้ อุ๊ย อืม ไอสัตว์ เข้ามา เข้ามา อุ๊ย mechanical mechanical คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด นี่ อุ้ยเหี้ย เจ็บ เจ็บ อู้ไอสัตว์ อู้แถมให้อีกนัดหนึ่ง หนึ่ง ใครเก่าออกไปเดี๋ยวนี้ ก็อยากจะฟังเสียงคีย์บอร์ดให้ชัดๆก็ฟังนะครับ ชัดหรือยังฟังก็ ประมาณนี้เนี่ย frame rate อยู่ที่ยี่สิบห้านะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ถือว่าดีเลยมากนะครับ ขอดีเหี้ย โอ้เฮ้ย กูเข้าไปเสือ โอ้ยเหี้ย ระเบิดคาตีนเล่นอะไร เล่นเล่นอะไร เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ
Years ago now. After we moved to the States, she tried to kick that
เสียงดังไปต้องขออภัย กู กูเสือกด้วย เดี๋ยวขอถ่ายเลยครับ ขอถ่าย มึงถ่ายเลยเสื้อกูเนี่ย โอ้
My mother thought maybe a new city, new country. The hooks run deep.
เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ เท่านี้นะ ทิ้งท้ายไปเท่านี้แหละ นะครับ ก็
Yeah,
ภารกิจหน้าก็จะดูกันว่านายเหวยเชียนจะไปไหนต่อนะ
she started.
เหวยเชียนมาดีก่อน
Yep. Fucking dog eyes.
โอเคครับ รอบอกให้เพื่อนเรา โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now? There's no There's no sound, hard to breathe when you're underground. Can you hear me now? Hear me now?